大家好，
大家好，我是อันดา
我叫陆可。
ค่ะพวกเราทั้งคู่ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้ร่วมงานกับอูซิงไฟว์
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแฟนๆ เนี่ยส่งคำถามมาให้พวกเราเยอะมากเลยนะคะ แล้วเราก็ได้เลือกคำถามมาแล้ว
ใช่
เราไปตอบคำถามกัน
โอ้
อันนี้ยากเลยความลับที่เรามีแต่อีกฝ่าย
ใช่ค่ะ
ที่อีกฝ่ายมีแต่อีกฝ่ายไม่รู้
โอ้
อุ้ยอันนี้แกไม่รู้ว่าพี่อันดารู้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าสมมติตอนพี่อันดานอนนะคะ ไม่ว่าจะแบบบนเครื่องบินอะไรเงี้ย ผมพี่อันดาต้องปิดหน้าฟึบเหมือนจะเป็นการแบบ protect ตัวเองจากการถ่ายรูปโดยอัตโนมัติ
คืออาจจะ อาจจะไม่รู้แต่ว่าหนูนอนแล้วคอหัก <laughs> เพราะหนูชอบไปซบคนข้างๆตลอดเวลา
<laughs> ก็เลยวูบนี่
โอ
ใช่
้ของลูกแก้วเหรอถ้าถ้าพูดถึงตอนนอนเหมือนกันไม่แน่ใจว่าน้องรู้หรือเปล่าแต่น้องจะเป็นคนที่นอนแล้วก็คดขาขึ้นมาอย่างงี้
<laughs>
ไม่ว่าจะอยู่บนเครื่องบินหรืออะไรน้องจะขดแล้วก็ เออ
เราต้องแบบใช้พื้นที่แบบจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ช่วงเวลาที่รู้สึกว่ากันและกันดึงดูดดึงดูดกันและกัน
คือรู้สึกตอนกิน
โอ้โหของหนูน่าจะเป็นตอนที่พี่อันดาหัวเราะค่ะ
โหมีเยอะมากเลยแล้วก็จริงๆคือพวกเราน่าจะพูดไปหลายๆครั้งแล้วว่าแบบรู้สึกขอบคุณมากๆนะคะแบบเหมือนน่าจะไม่รู้จะสามารถพูดยังไงให้มันพอได้แต่รู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆค่ะที่มอบความรักแล้วก็การ support พวกเราทั้งคู่มาโดยตลอดค่ะ
ใช่ค่ะก็อยากให้แฟนๆพวกเราก็อยากให้แฟนๆแบบว่าดูแลตัวเองดีๆแล้วก็มีความสุขมากๆให้ให้เหมือนกับที่แฟนๆก็เป็นความสุขให้พวกเรามากๆเช่นกันค่ะ
ใช่
อุ๊ยเหมือนช่วงนี้เรามีโอกาสได้แบบไปแฟนมีตที่จีนหลายครั้งเราแบบได้โอกาสไปเอเชียแล้วคราวนี้ถ้าจะได้ไปก็อยากจะพาพี่อันดาไปโซนยุโรปบ้างอะไรบ้างดีไหม
ได้ไปไหนก็ไปกันเออ
อ่า
ค่ะอยากไปทุกที่ค่ะ
หลับจิตวิญญาณเจ็ดสิบสองชั่วโมง
หนูรู้แหละ หนูอยากลองเล่นกับแมวของน้องค่ะ เพราะว่าจริงๆ หนูเป็นคนที่แอบกลัวแมวนิดนึง เพราะตอนเด็กๆ เคยโดนแมวข่วน ก็เลยถ้าจะให้แบบว่าไปเล่นใกล้ๆอาจจะกลัวกลัวบ้างค่ะ
อืม
แต่แมวน้องน่ารัก
เออขอบคุณค่ะของหนูเออหนูน่าจะแบบว่าเหมือนใช้เวลากับตัวเองแล้วกันค่ะเพราะว่าโอกาสแบบเนี้ยมันมันเกิดขึ้นยากมากมันแรมากมันจะเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบว่าใช้เวลา observe สิ่งรอบกายแล้วก็แบบหุยตกผนึกหน่อยอะไรอย่างงี้ว่าเฮ้ย amazing
ว้าว ถ้าก่อนขึ้นก็น่าจะต้องซ้อม
ซ้อมพอจะขึ้นปุ๊บก็ต้องตรวจความเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ก็อาจจะมีหาที่พึ่งทางจิตใจบ้างแบบ
อ่ะอันนี้จะเป็นสายสวดมนต์นะคะ
ใช่ค่ะหนูต้องสวดมนต์ก่อน
ของหนูจะแบบเงีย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 บๆแบบว่าอ่ะทำสมาธิว่าแบบอยู่กับ moment นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ พอขึ้นแล้วก็ cheer up กันค่ะ แล้วก็พอขึ้นไปเสร็จก็ โอเคของพี่แหละ ไปกินข้าว
<laughs> ถ้าเหมือนติดเกาะแล้วไม่มีคนอยู่เลยนะคะอันนี้ก็เริ่มแปลกๆละสิ่งที่ต้องเตรียมไปของลูกแก้วก็คืออาจจะเป็นพระก่อนเพราะว่าท่านจะช่วยนำทางเราเอง
จบ <laughs> อื
<laughs> แปลกๆน่ากลัว
ม ของนั้นน่าจะ
อ่ะแก้วหนึ่งอย่างแล้ว
อุ้ยโทรศัพท์มั้งค่ะ
อืม ของหนูน่าจะเป็นรูปถ่ายค่ะเพื่อแบบรูปคนที่เรารักเพื่อ แบบให้เรายังมีพลังชีวิตในการหาทางกลับอย่างงี้กลัวลืม
งั้นหนูควรพกเรือไหมจะได้พายกัน เราเลย
อย่างสุดท้ายเหรอคะ พก พกเครื่องมือแล้วกันค่ะการการเอาชีวิตรอดมันก็ต้องมีเครื่องมือหน่อยแบบว่าการจับปงจับปลาการแบบ
ใช่
สร้างกองฟืนกองไฟ
อ่ะ ถูก ของหนูอีกอันนึง เออ พกเธอไปด้วยกันจะได้ มีหลายๆอย่างแชร์กันใช้ค่ะ เออ
<laughs> อ่า จริงๆมันน่าจะมีแบบหลายเรื่องมากเลยนะคะเพราะว่าเหมือนเราแบบว่าเออได้ ได้เติบโตมาพร้อมกับแฟนๆเลยอะค่ะแบบอยู่ด้วยกันตั้งแต่แบบปีแรกวันแรกแล้วก็แบบนับ
อืม ใช่
anniversary ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแบบเหมือนทุกๆเหตุการณ์มีความหมายกับพวกเรามากๆจริงๆค่ะแบบได้เจอก็ รอยยิ้มทุกคนแบบหิวใจ
อ่าไม่ว่าจะแบบลุ้นอุ้ย เอ็ม วี ใหม่ออกนะ
ใช
feedback แสดง
่
fan meet อันนี้ครั้งแรกไปที่นี่ที่แรกมันก็เหมือนแบบได้ทำอะไรหลายๆอย่างแบบ ครั้งแรกร่วมกันกับแฟนๆด้วยค่ะก็ก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นแบบ
อืม เหมือนสิ่งที่มี
ทำร่วมกันมาที่เราประทับใจมากๆค่ะ
ใช่อยู่กับพวกเราในทุกๆวันค่ะ